เลยหลับลึกขึ้นแล้วก็ตื่นมาไม่เพลียด้วย ตื่นมาจะสดชื่นด้วยนะครับ ผมเหมือนทีมงานผมเหมือนพี่เลย แกเป็นอิสลามอายุ 60 กว่าแล้ว ก็คืออิสลามเขาละหมาดใช่ไหมพี่ เวลามันลุกๆละหมาดแบบนี้มันก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอายุจะ 70 แล้วชื่อ มะ อะไรนะแกชื่อจำชื่อทีมงานไม่ได้มาจวน ละหมาดแบบเนี้ยทานบิสเลอร์ไปประมาณ 2 อาทิตย์เหมือนกันครับ ตอนนี้โอ้โหลุกขึ้นแบบเดียวพี่สบายมาก เพราะฉะนั้นมันดูแลหลายส่วนนะครับบิสเลอร์นะครับ ผมก็ขอบคุณพี่ตุ๊กแล้วก็พี่สาวมากเลยนะครับปรบมือให้ทั้งสองท่านนะครับผมโอเค ผมขอดูมืออีกรอบหนึ่งใครมาที่นี่เป็นครั้งแรกบ้างนะครับ วันนี้ขอดูมืออีกรอบหนึ่ง โอเค ที่มาครั้งแรกมาในเรื่องของสุขภาพ หรือเรื่องเงินครับ พี่เรื่องเงินพี่มาสุขภาพหรือเรื่องเงิน แม่สุขภาพแน่นอนนะครับ แม่บอกว่าแม่รวยอยู่แล้วไม่เป็นไรน้องช้างพี่ข้างหลังนะครับ สุขภาพหรือเรื่องเงิน เรื่องเงินนะครับ ของพี่ทั้งสองเลย โอเค มีใครอีกบ้างนะครับเมื่อกี้ แม่สุขภาพหรือเงิน เรื่องเงินนะครับ ผมแล้วก็พี่ล่ะครับ สุขภาพและเงิน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราได้ฟังเรื่องของ สุขภาพไปแล้ว บริษัทดี นวัตกรรมดี ทำแล้วไม่ได้เงินเอาไหมครับ อ้าวไม่เอาเหรอครับแม่อ้าวเมื่อกี้แม่บอกว่าอยากได้สุขภาพนะ ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมครับแม่ มันต้องเป็นผมก็ว่าเป็นแบบนั้นครับแม่ เพราะฉะนั้นนะครับไม่เสียเวลาแล้วกันเราฟังบริษัทไปละฟังตัวนวัตกรรมไปแล้วแน่นอนว่าแผนรายได้มันต้องจ่ายดีด้วยไอ้ที่น้องช้างบอกว่ามันจ่ายขั้นต่ำ2 ชั่วโมง600ถึง 12,000 จ่ายเป็นวินาทีมันเป็นยังไงอยากรู้ไหมครับ อยากรู้ไหมครับพี่เสียงไม่ดังแสดงว่าไม่อยากรู้ใช่ไหมครับ อยากรู้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็พูดมาสักพักคอแห้งแล้วเหมือนกันนะครับผมก็จะไม่ พูดเองละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นพี่ท่านต่อไปนะครับ ที่จะมาพูดให้กับทุกคนฟังนะครับ ผมก็ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโค้ชซุปตา โอเควันนี้ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะครับ พอดีว่า ฝ่ายเทคนิคที่ช่ำชองโค้ชนิวไม่มานะครับ ให้โค้ชช้างคุมไปก่อนนะครับ เชิญเลยครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชพี่ซุปตาจังหวัดชุมพรนะคะ ใครรู้จักบ้างคะ หนูรู้จักทุกคนเลยค่ะ พี่เคยขายไอ้นั่นเนาะจำได้นะ แนะนำตัวนิดนะคะ พี่ซุปตานี่คือจริง ๆ แล้วชื่อพี่เหลียว ใน ระบบราชการเขาเรียกพี่เหลียว ตอนนี้รับราชการอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ อดีตก็รับราชการกระทรวงมหาดไทยตำแหน่งหัวหน้าส่วนการคลังการเงินการคลังหมดเลยค่ะผลท้ายก็ย้ายมารับราชการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็มาเกษียณที่นี่นะคะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ ที่เข้ามาด้วยภาวะสุขภาพก่อนนะคะภาวะสุขภาพที่ว่าตัวเองเนี่ยคือป่วยมีสารพัดโรคเลยค่ะที่บ้านตระกูลที่บ้านเป็นมะเร็งตายหมดเลยนะ <laughs> พี่นะมะเร็งตายเป็นเหมือนใบไม้ร่วงเลยค่ะพี่แต่ว่าด้วยอาศัยที่ว่าเราเนี่ยเราก็เป็นเยอะแยะเป็นไทรอยด์ถุงน้ำไปรักษาศิริราชประมาณ20ปีเป็นเส้นประสาทขาดเฉียบพลันโรควูบสารพัดร้อยแปดพันเก้าเลยในที่สุดเนี่ยตัวเองก็ ป่วยและป่วยแล้วก็ทำงานไม่ได้นะตอนนั้นเขาก็เลื่อนให้เราไปอยู่อีกที่หนึ่ง เราก็ทำงานเป็นหัวหน้างานนะคะผลท้ายก็คือเพราะว่าสุขภาพทำงานไม่ได้ไปอยู่อีกที่หนึ่ง พอกินแล้วนะคะ โทษนะคะขอพูดเลยนะคะวันนี้พูดเรื่องจริงเลย ไปหาหมอสุวิทย์ ป่วยเป็นเส้นประสาทขาดเฉียบพลันแพทย์สุวิทย์ทุกคนรู้นะเป็นหมอที่รักษาเก่งมากนะคะ ได้ MRI ตัวเอง เพราะว่าเส้นประสาทขาดนะคะเส้นประสาทขาดทำงานไม่ได้หมอสั่งผ่าตัดที่ศิริราชนะคะหมอส่งไปผ่าตัดที่ศิริราชไปครั้งแรกเขาก็ต้องไปตรวจก่อนพอครั้งที่สองเขาก็ให้ทำขั้นตอนเนาะพอครั้งที่สามนี่ก็นัดผ่าตัด ไปทำแล้วค่ะพอไปนัดผ่าตัดไปทำระบบทุกอย่างแล้วตัดสินใจเปลี่ยนใจ ไม่ผ่าตัดละเพราะกลัวพิการเพราะพี่สะใภ้ไปผ่าตัดมาก็พิการในสุดก็คือตายนะคะตัวเองก็คือกลัวเพราะว่ากลัวมาก คิดว่าก่อนที่ขั้นผ่าตัดน่ะ เราคงมีอะไรกินแล้วเราอยู่กับตรงนี้ เราก็เลยตัดสินใจว่าขอกินบิสเลอร์ก่อนนะคะขอกินบิสเลอร์ก่อน กินไปจนประมาณคือพวกเราอยากหายอ่ะกินวันละกล่องเลยไม่กลัวตายนะแต่กลัวทรมานมากกว่ากินวันละกล่องนะคะกินไป15วันแรกเชื่อไหมพี่ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยรู้ไม่เคยกินจะหยุดเลยเพราะอะไรมันเจ็บมันเจ็บจุ๊บจุ๊บเหมือนเขาเรียกกัดหนองบ้านเราภาษาเข้าใจเนาะกัดหนองแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือหายจนถึงบัดนี้ค่ะเมื่อก่อนแขนทำงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะทุกอย่างและในที่สุดนะคะก็คือกินด้วยสุขภาพแต่ด้วยตอนนั้นน่ะตัวเองก็มีภาวะวิกฤตทางการเงินนะคะเพราะว่าหนี้สินเยอะแยะมากมายเราไม่ค่อยคุยหลังฉากเนาะเพราะว่าวิกฤตทางการเงินถ้าเราไม่ได้ตรงนี้ลูกเราก็ไม่ได้เรียนบ้านช่องห้องหออะไรก็จะถูกอะไรสารพัดนะคะอาจจะถูกแบบ ถูกล้มอะไรเงี้ยล้มละลายก็ว่าไปเราไม่ได้อยากพูดตรงนี้เดี๋ยวค่อยพูดกันนะคะ โอเคนะคะเป็นว่าวันนี้พอมาจากตรงนี้ปั๊บสิ่งที่สำคัญที่ชอบที่สุดพอสุขภาพหายแล้วก็รายได้มันกินด้วยดีด้วยพอเราดีกินแล้วก็หน้าตาผิวพรรณเราก็สวยคนก็ถามกินอะไรกินอะไรอะไรเงี้ยเราก็อธิบายไปหมดเลยนะคะผลท้ายคนก็เข้ามา พี่ไม่ใช่ไม่เจอจัดงานพี่เคยจัดงานแบบนี้มาแล้วนะครั้งแรกพี่มาเหมือนทุกคนเลยแต่สิ่งที่พี่ทำได้คือพี่เชื่อคนที่ชวนมาเชื่อบริษัทเชื่อแผนเชื่อสินค้าเชื่อหมดเลยเขาพูดให้ทำอะไรทำวันนั้นไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยบอกว่าพี่ซุปตาเอาคนเข้างานนะเข้างานเอาเข้าครั้งแรกได้79คนคนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดกันอย่างนี้พูดไม่เป็นต้องเปิดสลิปพูดแล้วท่านประธานตอนนั้นท่านประธานอาจารย์ปอพวกนี้ด้วยนะคะเข้ามาช่วยเรา ท่านประธานพวกนี้เขาก็มาช่วยเรา เปิดทำงานที่ชุมพรเลยค่ะฝึกพูดเรา เขาฝึกทำไมคะที่ฝึกไม่ใช่ว่าฝึกอะไรฝึกส่งต่อเข้าใจคำว่าส่งต่อไหม ส่งต่อความสำเร็จทุกคนทำงานเองได้ใช่ไหมคะ แล้วจริงๆพี่ก็ไม่ได้พูดเก่งเพราะพี่เป็นการเงินพี่ชอบทำงานแบบนิ่งๆใช้สมาธิไม่ชอบพูดชอบทำมากกว่าเข้าใจนะ พอเสร็จแล้วที่พูดได้นี่พูดได้จากอะไรพูดได้จากผลลัพธ์พูดได้จากการที่ว่าเขาบอกว่าวันนี้พี่เปิดคอนนะ ปิดการขายปิด MD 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 ได้วันเนี่ย เชื่อไหมทำไมเขาเรียกซุปตา เพราะว่าพี่ปิดการขายวันละ 100,000 บาท 6 MD ค่ะ นั่งทำงานแค่คุยเนี่ยบางทีคนไข้บอกว่า เข้ามาเหนื่อยแล้วอะ น้องมีอะไรให้พี่กินมันก็มาสั่นแบบคนแรกที่ปิดนะเป็นไทรอยด์อะไรนะที่เขียวๆแล้วมันสั่นนะ ไทรอยด์อะไรนี่แหละ ไม่มันเป็นไทรอยด์อะพี่เขาบอกว่าเขามาหาหมอ20 ปีไม่หายแล้วก็สั่นมีอะไรกินพี่หนูบอกงี้เลยนะหนูบอกเงี้ยพี่เอาอย่างนี้ละกันพี่เชื่อหนูไหมถ้าพี่เชื่อกินแต่ถ้าพี่เชื่อพี่ไม่ต้องกินหนูน่ะหายมาแล้วเขาบอกมีอะไรดีพี่มีตัวนี้แล้วกินดีมากเลยค่ะเขาบอกว่าเอาเลยเอาเลยพี่ไปเดี๋ยวเลยตอนเที่ยงหนูพาไปกดเงินธนาคารหนูปิดเลย3 คนวันนั้นนะปิดเลย3 คนคนไข้นะคะแล้วหลังจากนั้น ไปเที่ยวกับสามีไปปิด <laughs> ได้อีก3 MD วันนั้น 100,000 เข้าบริษัทเลยใส่ป้ายมาว่าซุปเปอร์สตาร์ของชุมพรนะคะ ขอให้ทำลายสถิตินะคะที่มาของซุปตาจริงๆวงการราชการเขาเรียกพี่เหลียวนะคะหรือคุณนิติแบงแซ่อึ้งนะคะตำแหน่งก็เป็นระดับหัวหน้างานทีนี้ใกล้เกษียณแล้วก่อนหน้านี้แก่เหี่ยวมากเป็นโรคฟาด ไม่ต้องพูดอ่ะเป็นสารพัดโรคอ่ะ อะไรที่ว่าดีก็กินหมดรักษาหมดผลท้ายก็ไม่หายแล้วตอนนี้จาก6มกรานี่ก็60 ปีแล้วนะคะจากเกษียณก็ก้อนหน้านะคะแต่หลังเกษียณไม่ไปไหนค่ะบริษัทนี้ 100% รายได้วินาทีไม่มีที่ไหนลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิตพี่ซุปตาลงทุน 47,000 ถามวันนั้นมีเงินไหมไม่มีเงิน หนี้สินเยอะแยะเลยค่ะไม่มีเงินทำยังไงคะไปกู้อีกครั้งหนึ่ง กู้เลยค่ะตัดสินใจว่าฉันต้องกู้ถ้าไม่กู้ฉันไม่ได้แล้วก็ภาวะที่ว่าตัวเองก็สุขภาพไม่ดีแล้วก็ไม่รอด้วยนะ upline อยู่ไกล โค้ชก็อยู่ไกล จะทำไงคะทำเองค่ะทำเองแล้วเข้าแคมป์เข้าระบบอะไรที่ไหนไปเขาไม่ไปฉันไปไปถึงยะลาปัตตานีโรงแรมอะไรนะไฟไหม้โรงแรมวิ่งเกือบตาย <laughs> จริงโค้ชก็บอกว่า มีเขาไม่ได้เรียกนะเขาไม่ได้บอกว่า พี่มานะเที่ยวดึงเที่ยวรั้งอ่ะเขาแกล้งว่าวันนี้วันที่15ที่นั่นที่นี่ค่ะเดี๋ยวฉันไปที่นั่นที่นี่ค่ะเดี๋ยวฉันไปมีเวรอ่ะเวร580หรอฉันขายหมดเลยไปเลยไม่สนใจไปเลยจริงๆค่ะแล้วชวนใครไปไม่มีใครไปกลัวบอกฉันไม่กลัว ฉันอยากรวยฉันอยากมีชีวิตที่ดีอ่ะฉันอยู่งี้ฉันก็เงินก็ไม่มีเวลาก็ไม่มีสุขภาพมีเงินเวลาสุขภาพไม่ได้มาในเวลาเดียวกันเลยเสียหมดเลยแล้วถ้า และเป็นโรควูบโรคไทรอยด์ถุงน้ำโรค เดินแล้วก็วันนั้นอ่ะจะเป็นลมจะช็อกตายแล้วลูกจะขึ้นกรุงเทพไปเรียน เลยบอกเพื่อนว่าตัวเองไปส่งลูกเขาทีเขาจะตายแล้วอย่าบอกลูกนะว่าเขาเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวลูกจะไม่ขึ้นกรุงเทพเชื่อไหมให้เพื่อนไปส่งลูกให้ขอบคุณน้องปูโรงพยาบาลชุมพรนะไปส่งลูกให้แต่ห้ามบอกว่าแม่จะตายต้องรีบแอดมิดตอนนี้ด่วน เหมือนภาวะมันสั่นอะภาวะหัวใจจะขาดเลือดไม่รู้เลยแล้วกินสุขภาพตัวนี้คือดีหมดเลยตอนนี้นะ ไม่ใช่ว่านะ60 ปีกว่าแล้วนะพี่ สุขภาพแข็งแรงวิ่งเป็นร้อยร้อยกิโลยังได้เลย <laughs> ว่างั้นเถอะนะคะเอาหลังจากนี้ ก็ไปเลิกแล้วทำตัดสินใจทำแบบไม่รู้ค่ะทำแบบงงๆไม่เคยรู้เรื่องเลยเชื่อไหมเดือนแรกทำไม่รู้ได้100,000 กว่าบาท เขาบอกไปรับรางวัล ได้ยังไงไปแบบงงๆแล้วไม่เถียงไม่ถามค่ะทำตามลูกเดียวจริงๆไม่เถียงไม่ถามทำตามลูกเดียวเพราะถ้ามัวเถียงมัวถามเขาก็ไม่โฟกัสเรา จริงไหมคะน้องช้างถ้าพูดช้างพูดไปซ้ายจากฉันจะไปฝาไปหน้าไปหลังพูดคำเถียงคำโทษทีค่ะไม่มีใครโฟกัสเราเพราะฉันไม่ใช่ไงฉันก็เคยเป็นค่ะต้องเข้าใจคำเถียงนะก็โต้แย้งมากมายเลยนู่นนี่นั่นสารพัด ไม่มีใครโฟกัสเราไม่ได้ค่ะเชื่อค่ะเข้าแคมป์เข้าเปิดค่ะวันนี้วางแผนเลยค่ะอยากได้เท่าไหร่วางแผนเลย แล้วปิดไม่เป็นนะคะเอส ปิด MD อาทิตย์นี้กี่ MD คะ 4 MD นี่ไม่ได้ปิดเอาเองนะช่วยทีมค่ะช่วยทีมนี่คือเรื่องจริงนะคะ เพราะเราพูดด้วยความมั่นใจเราพูดด้วยเรื่องจริงใครจะพูดอะไรนะพูดตรงนะใครจะบอกว่าอ้าวพูดอีกนิดนะขอนิดนึง ทำงานแรกๆเหมือนพวกคนเลยไปเจอตรงไหนบางทีเขาไม่รู้เราเขาหาว่าเราเป็นนักต้มตุ๋นมั่งหลอกลวงสารพัดร้อยแปดพันเก้าไม่สนใจค่ะบางคนก็กลัวเลิกไปหมดโรงพยาบาลนี่เลิกไปเยอะแยะผู้บริหารเรียกพบนู่นนี่นั่นแจ้งตำรวจก็มีสารพัดร้อยแปด พี่ไม่สนใจค่ะพี่ไม่ได้โฟกัสปัญหาพี่โฟกัสเป้าหมายเมื่อโฟกัสเป้าหมายใหญ่ๆปัญหามันก็จะเล็กทันทีไม่มองเห็นนะพี่เนาะนั่นแหละแค่นี้แหละไม่มีอะไรแต่หลังจากนั้นก็คือจะทำตัวนี้ 100% เดี๋ยวนะคะเดือน3เสร็จแล้วก็ช่วงป่วย ช่วงป่วยให้เขาให้ไปนั่ง ย้ายอีกที่ทำงานไม่ได้ ป่วยทำงานไม่ได้ไปไหนไม่ได้แต่ปากยังพูดได้ค่ะ ทั้งเดือนเลยลาจนถูกเป๊กเงินเดือนอะป่วยอะ แต่ทำธุรกิจไม่3 เดือนล้านบาทเดือนละ300,000 บาทตำแหน่ง Blue Diamond นะคะจำแล้วน้องช้างไม่เกิดทีมาเกิดทีหลัง พี่ไปก่อน
ตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับคนซุปตาขึ้นเวทีไปแล้ว
ยังเป็นเด็กน้อยแต่ธุรกิจนี้มันไม่ได้บอกว่าพี่มาก่อนรวยก่อนนะใครมาทีหลังรวยได้ตอนนี้น้องช้างก็ ตำแหน่งเท่าพี่แล้วเห็นไหมคะ รวยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเพราะนั้นมาตรงนี้แค่ตรงนี้คือนิดเดียวถ้าให้ได้จริงฟังทุกวันเข้ารับทุกวันเข้าแคมป์การเข้าแคมป์คุณมาเนี่ย คุณจะพลิกชีวิตเลยคนออกจากแคมป์ได้เดือนละแสนถึงล้านบาททุกคนเลย ถ้าตัดสินใจทำนะคะวันนี้ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับอยากทำให้รีบที่สุดแล้วก็เดี๋ยวจะฟังอาจารย์ปอ มนุษย์เงินล้านที่ได้เยอะที่สุดนะคะแต่วันนี้ไม่ต้องน้อยใจนะอาจารย์ปอเนี่ยก็เป็นแม่ทีมเราดูแลทุกคนดูแลทุกสายงานนะคะเป็นคนของเราหมดเลยเป็นแม่ทีมของเราเป็น upline เราหมดเลยนะคะเราดูแลกันเราดูเหมือนพี่น้องนะคะวันนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ <laughs> ไม่ได้พูดมา3 ปีแล้วโควิดเนาะอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรวันนี้เมื่อตัดสินใจที่ว่าเมื่อพี่พูดสินค้าใช่ไหม สินค้าเวลาใครเดินเข้ามาปั๊บทีนี้จะกลายเป็นว่าเราจะได้รายได้ยังไงนะคะ ตัดสินใจว่าวันนี้ มีการร่วมธุรกิจโดยการเลือกแพ็กเกจนะคะ การทำธุรกิจตรงนี้เลือกแค่แพ็กเกจนะคะแพ็กเกจ S นะคะ Silver นะคะลงทุนแค่ 3,000 บาทนะคะได้ รับสินค้ามูลค่า 5,800 บาทนะคะ ตำแหน่งที่2นะคะเลือกตำแหน่ง G นะคะ ลงทุน 17,900 บาทนะคะ มูลค่าสินค้า ราคาสินค้านี่ มูลค่าประมาณ 34,800 บาทนะคะ ตำแหน่งที่3นะคะเลือกตัดสินใจเลือกตำแหน่ง MD คือ Master Dealer นะคะ ลงทุน 47,700 บาทนะคะพี่สุตาก็ลงแบบนี้ มูลค่าสินค้า 95,700 บาทนะคะเห็นไหมคะตัดสินใจแค่เลือกแพ็กเกจค่ะวันนี้ตัดสินใจเลือกแล้วคนอื่นมาเลือกตัดสินใจเลือกแพ็กเกจกับเราเหมือนกันนะคะต่อไปนะคะ ต่อไปรายได้นะคะรายได้ช่องทางที่1นะคะช่องรายได้ค่าแนะนำนะคะวันนี้ถ้าคุณตัดสินใจเป็นตำแหน่ง S นะคะตำแหน่ง S แนะนำ S นะคะ S แนะนำ S ได้เท่าไหร่คะ600 บาทถามว่าวันนี้ทีแค่1 นาทีได้600 บาท S แนะนำ G นะคะได้ 2,000 บาทต่อวินาทีนะคะ S แนะนำ MD ได้เท่าไหร่คะ 3,600 บาท S ลงทุนเท่าไหร่
3,000
3,000 บาทและนำ MD 1 คนได้ 3,600 บาทคืนทุนยังคะ นวัตกรรมกินฟรีอีก 5,800 บาทเห็นไหมคะคำนวณจ่ายทันทีคีย์ปุ๊บได้ปั๊บนาทีต่อนาทีทันใช้ค่ะ วันนี้นะคะถ้าเราตัดสินใจเลือกตำแหน่ง G หรือแนะนำ G นะคะเราเป็นตำแหน่ง G ลงทุน 17,900 บาทนะคะแนะนำ S ได้ 600 เหมือนกันนะคะถ้าเราเป็น G นะคะแนะนำ G ได้ 4,000 ทวีคูณมานิดนึงนะคะ ถ้าวันนี้เราเป็น G แนะนำ MD ได้เท่าไหร่คะ 8,000 บาทเงินเดือนขั้นต่ำของพนักงานโรงพยาบาลแล้วค่ะ นาทีต่อนาทีนะคะ วันนี้ถ้าเราเป็น MD นะคะ เป็น MD ลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิตไม่ต้องลงอีกแล้ว MD ลงทุน 47,700 บาทนะคะ แนะนำ S ได้ 600 บาท ตั้งใจฟังนะคะ วันนี้เราเป็น MD แนะนำ G ได้ 4,000 บาทนะคะ วันนี้ถ้าเราเป็น MD แนะนำ MD ได้ 12,000 บาท ตัวนี้แหละค่ะที่พี่ซุปตาบอกว่า โอ๊ยมันปลดหนี้ปลดชีวิตฉันได้เลย ฉันไม่ไปไหน โทษทีค่ะ ถามก่อนไปทำงานที่ไหนทำมาเยอะแล้ว ที่ไหนจ่ายเป็นวินาทีมีไหมคะ ยกทีค่ะ ไม่มีค่ะ บริษัทนี้แหละค่ะ พี่มาตั้งแต่ตอกเสาเข็มค่ะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ต่อไป รายได้ส่วนต่างค่าแนะนำส่วนต่างค่าแนะนำเขาจ่ายเฉพาะ MD เท่านั้นนะคะ ฟังให้ดีนะ MD เท่านั้นที่ได้ส่วนต่างค่าแนะนำวันนี้ถ้าเราเป็น MD นะคะ แนะนำ S อย่าลืมนะคะ S ก็มีค่าสำหรับเรา บางที S เขายังไม่มีเงินไม่พร้อมแต่เขาตัดสินใจลงก่อน เพราะเขาต้องการมาจองพื้นที่มาก่อน MD แนะนำ S นะคะ บังเอิญว่าสอน S ไม่ใช่ทิ้งเขานะ ไม่สอน S ให้ทำงานเป็น พา S เข้าแคมป์เข้าระบบที่ไหนก็ได้ สอน S ทำงานเป็น S ไปเปิด G S ไปแนะนำ G บริษัทจ่ายเลยค่ะ 2,000 บาทนะคะ S แนะนำ G บริษัทจ่ายเลย 2,000 บาท แต่บริษัทเนี่ยจ่ายสูงสุดเหมือนกับว่า MD แนะนำ G คือ 4,000 บาทเข้าใจไหมคะ วันนี้พี่เป็น MD แนะนำพี่สาวเป็น S นะคะ พี่สาวไปเปิดน้อง B นะคะ บังเอิญว่า ก็เหมือนกับว่า พี่ไปแนะนำน้อง B เอง แต่จริงๆอ่ะพี่สาวแนะนำจริงไหมบริษัทจ่ายสูงสุดที่ 4,000 บาท แต่ต้องให้พี่สาว 2,000 เพราะว่าน้องพี่สาวก็ทำงานด้วยจริงไหมคะ แต่รายได้ส่วนต่างค่าแนะนำพอกี่ปุ๊บพี่สาวได้ 2,000 แต่อีก 2,000 มัน pass up มาหาพี่ เพราะอะไร เพราะพี่เป็น MD ลงทุนใหญ่เขาให้ส่วนต่างเฉพาะคนเป็น B เท่านั้น วันนี้ S แนะนำ S แนะนำ MD นะคะ โทษทีเมื่อกี้พูดผิด S แนะนำ G S แนะนำ MD ได้เท่าไหร่คะ
3,600
3,600 บาท 3,600 บาท แต่บริษัทจ่ายสูงสุดที่เท่าไหร่เหมือน MD แนะนำ MD คือ
12,000
12,000 12,000 ให้ S ไป 3,600 ส่วนต่าง 8,400 pass up มาหา MD ถามว่าวันนี้ MD ได้ทำงานไหม ไม่ใช่ไม่ทำงานสอนค่ะ สอนดูแลประสานงานกันพาเข้ากันสอนเขาให้ทำงานเป็น แต่บังเอิญเขาอะยังไม่มีทุนเดี๋ยวไปหาทุนละ สรุปเป็นว่า MD นิดนึง MD สอนคนทำงานMD สอนคนทำงานเป็นทุกอย่างตั้งอยู่สบายๆแล้วนะสอนคนทำงานเป็นแล้ว MD ได้เท่าไหร่คะ ทั้งหมด 11,000 บาทแต่ S ได้เท่าไหร่คะที่ไปแนะนำ 5,600 บาทเห็นไหมคะเป็น MD ดีไหมคะ ดีโอเค ต่อไปนะคะรายได้ค่า คีย์ก็ให้ใครคะให้คนที่เป็น MD เท่านั้นเขาไม่ได้เขาก็ต้องให้เป็น MD เพราะลงทุนเยอะ คนที่เป็น MD ใช่อะไรอีคอมเมิร์ซมือถืออะไรก็ว่าไปนะคะวันนี้ MD คีได้เท่าไหร่คะ KG ได้เท่าไหร่คะ ได้500 KS ได้เท่าไหร่คะ
580 บาท
ถามว่าวินาทีละ 1,500 บาทมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำ350 บาทที่จ้างพม่าทำงานแล้วต่อวันจริงไหมอุ้ยพี่ซุปตานะหนีเข้าห้องน้ำไปคีได้ค่าคีค่าแนะนำโอคียังไงได้ตังค์วะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะ ต่อไปค่าอะไรคะ
จับคู่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวต้องไม่เอาค่าบริหารทีมค่าบริหารทีมเลยเอาเป็นว่าวันนี้รายได้ส่วนอีกข้อช่องทางค่ะค่าบริหารทีมค่าจับคู่นะคะ S เขาคิดให้1หน่วย G เขาคิดให้6หน่วย MD ให้คิด18หน่วยวันนี้ค่าบริหารทีมค่าจับคู่ได้ทุก MD แต่ถ้าวันนี้เราเป็น MD แนะนำ S 1แนะนำ S ซ้ายคนฝาคนบริษัทจะคำนวณจ่ายค่าบริหารทีมค่าจับคู่หลังเที่ยงคืนให้340นะคะ ต่อไปนะคะ340ถามว่ามา10คู่ 3,400 นะคะวันนี้ถ้าเราเป็น MD แนะนำ G ซ้ายคนฝาคนหรือว่าใครจะโยนคนลงมานะคะ บริษัทจ่ายเลยค่ะคู่ละ340บริษัทคำนวณให้6คู่หลังเที่ยงคืนได้ 2,040 หลังเที่ยงคืนเลยนะคะต่อให้คุณไม่แนะนำแต่ถ้าสายเกิดสายขยายออกมานะคะต่อไปนะคะถ้าเราเป็น MD แนะนำ MD นะคะ ได้2 วัน 2,000 10คู่ก็ 2,400 เดือนเท่าไหร่คะ 600,000 6 วัน 2,400 เดือนก็ประมาณ 600,000 จริงไหม วันนี้ถ้าเราเป็น MD แนะนำ MD ซ้ายคนนะคะฝาคนนะคะบริษัทคิดให้18คู่หลังเที่ยงคืน บริษัทคิดให้เท่าไหร่คะ 6,120 แม้แต่เราไม่ได้แนะนำ ค่าบริหารทีมขึ้นค่ะ วันละสมมติมาวันนี้วันละ10คู่ คุณจะได้เท่าไหร่คะ 61,200 บาทถามว่าถ้ามาทั้งเดือนได้เท่าไหร่คะ6 38เดือน 1.8 ล้านเป็นที่มาของโค้ชระดับ พี่น้ำมนต์เนาะ เราก็ทำได้ค่ะแต่ต้องมาวางแผนกันนะคะวันนี้สมมติว่า MD แนะนำ S วันนี้มันมาข้าง S ข้างหนึ่ง แล้วมาข้างนี้ MD 1 1 S คือ1คู่ บริษัทจะตัดจ่ายให้คู่น้อยก่อนส่วนที่เหลือเก็บไว้ให้วันถัดไปไม่ล้างทิ้งไม่ล้างรอบไม่อะไรทุกอย่างถ้าเป็นธุรกิจอื่นสิ้นเดือนล้างรอบแต่ของเราเก็บไว้จนตลอดชีวิตที่คุณจะทำหรือไม่ทำจนบริษัทนู่นแหละ ของพี่ซุปตาเก็บไว้ไม่รู้กี่ล้าน ผลว่าวันนี้นะคะเห็นไหมคะดีไหมคะ
ดี
เห็นแล้วดีไหมอยากทำไหมถามจริง และอยากจะทำไหมรู้สึกว่านั่งมองเห็นแล้วอะอะไรเงี้ยโอเครายได้นะคะรายได้จ่ายเป็นวินาทีจ่าย 100% แต่แบ่งเป็น2ส่วน 75% จ่ายเป็นเงินสดถอนได้ทันทีนาทีต่อนาทีส่วน 25% เอาไปไหนก็เก็บไว้ให้คุณนั่นแหละใส่กระเป๋าคุณในรหัสคุณนั่นแหละเพราะถ้าให้หมดคุณใช้หมดเอาไว้กินฟรีไว้ท่องเที่ยวไว้ช้อปปิ้งไว้อะไรก็สารพัดใช่ไหม แค่นี้แหละค่ะแถมมีแค่นี้เอง โอเคนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวฟังอยากให้ฟังโค้ชปอ22 ล้านนะคะอยากนั่นเร็วๆเพราะบางคนต้องไปรับลูกนู่นนี่นั่นนะ น้องโค้ชช้างคะ เชิญอาจารย์ปอเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะมีอะไรก็ดูแลกันนะคะมาทำงานด้วยกันนะคะดีค่ะ
โอเค เราก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับคุมคอมด้วยขึ้นเวทีด้วยนะครับผมเปิดเพลงเองเล่นเองทำเองหมดเลยนะครับสนุกมากเลยวันนี้เสียงปรบมือให้โค้ชซุปตาอีกรอบหนึ่งครับ โอเคเป็นยังไงบ้างครับฟังแผนรายได้แล้วชอบไหมฮะ ชอบอะไรอ่ะพี่ชอบ ชอบทุกเรื่องเลยชอบเงินเงินเท่าไหร่พี่600 12,000แม่ชอบ12,000ไหมครับ